มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ เนียงเนียงเอ้ยสิบายเฮ้ย โอ้ย กันอีสานใต้เอิ้นเนียงเนียงสิบายเฮ้ยว่า คันถึงภูดงหลวง เพราะว่าเจ้าด้อยเจ้าด้อยอืม มื้อนี้บ่มีแนวกินหลายดอกครับพี่น้องมีอันนี้ก็ แกงอุจจาระเหล็ก แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะครับ อันนี้ก็คันอีสานบ้านเฮาก็เอิ้น สมปะน้อย สมปะน้อยครับนี่สมปะน้อยนะครับ ถ้าอีสานใต้เอิ้นหยังก็ หึ <laughs> ถ้าอีสานใต้ก็ สิบายเฮ้ย อืม สิบายเฮ้ยกับอ่า ปลาละฮอก ปลาละฮอกเพิ่นว่านะครับ จำได้ข้าวนั่นนะแม่นบ่ล่ะพี่น้องทางอีสานใต้อืม สิบายเฮ้ย กับปลาละฮอก ทางบ้านเฮาก็สมปลาน้อยถ้าภาษาไทยก็ว่าสมปลาจอมนะครับ อันนี้ล่ะอาหารเช้าของทสมื้อนี้ก็ได้นะครับ
อันนี้ทอดสมปลาดู
อันนี้ ทอดทอดสมปลาโดว่าซั่น หืม ปลาโดคือเอิ้นปลาหยังวะ
ปลาสะดู
ปลาสะโดโอ้ย ก้างหลายหลาย
บ่มีกลางเลยนี่
บ่ อันนี้ทอดสมปลาโด อันนี้ คือสิแม่นปลาสอย บางบ้านก็สิเอิ้นปลาหัวแข็งนะครับอ่ะ นี่อาหารเช้าของทสนะครับ แม่บ้านหามาสู่กินอ่าเจียดอยเจียดอย <laughs> กันเจียดอยพี่น้องทั้ง จังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่ละ พี่น้องทั้งโซ่นะครับ มื้อนี้เจียดอยอิหยังก่อนนี่ สมเจียสมเสียสมเสียนะครับอืม พี่น้องทั้งอีสานใต้ก็ว่าอัน ปลาละฮอกเพิ่นว่า <laughs> ปลาละฮอกน้อย <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เอิ้นกินกันน้ำข้าวเช้าครับนะครับ แต่ว่าที่ลืมบ่ได้นะครับคือ แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคนี่เป็นภาษาอีสานทั่วไปภาษาทั่วโลกนะครับเนาะ ฮะกินข้าวเช้านำกันครับพี่น้องครับ